สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักครับ พบกันใน ตอนที่ 2 ของการจำนำข้าวนะครับ วันนี้เป็นอีกตอนหนึ่งนะครับเป็นการจำนำข้าวที่เกริ่นทิ้งท้ายเอาไว้ในคราวที่แล้วว่าผู้ที่ได้ผลประโยชน์จริงๆนะครับ การจำนำข้าวคือกลุ่มของชาวนาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่กลุ่มของพ่อค้าคนกลางเหมือนกับ ที่เคยบอกเอาไว้ว่า จริงๆกลไกนะครับทั่วไปของการค้าขายที่ต้องมีกลุ่มพ่อค้าคนกลางนะครับ เป็นการผลักดันให้เกิดการกระจายสินค้า แต่ที่บอกว่าในประเทศไทยนะครับยังไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เป็นเพราะว่าการกระจายสินค้า หรือการกระจายรายได้เข้าสู่ประชาชน หรือสู่ชาวนาเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันยังมีรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นวิธีการหนึ่งก็คือว่าทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับ บางประเทศก็ยังใช้วิธีการนี้เหมือนกัน ก็คือรัฐบาลต้องเข้ามาแทรกแซงราคา เข้ามาแทรกแซงเพื่อให้เกิดการสมดุลนะครับ ระหว่างความต้องการของผู้บริโภค และผลประกอบการของผู้ผลิต เมื่อมีความ balance กันแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจในประเทศนั้นดีขึ้นได้นะครับ เมื่อผู้ผลิตเติบโตขึ้นร่ำรวยขึ้น ประชาชนก็จะกินอยู่นะครับอย่างเท่าเทียมกัน นะครับ สังเกตได้เลยว่าอย่างประเทศญี่ปุ่นทำไมชาวนานะครับถึงร่ำรวยมีเงินมีทองมาก นั่นก็เป็นเพราะว่า พื้นฐานหลายๆอย่างนะครับของญี่ปุ่นแตกต่างจากเรา และเมื่อวิธีการเริ่มต้นเราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยน นะครับ แน่นอนครับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยประเทศไทย อาจจะรับปัญหาการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ได้ลำบาก อาจจะรับไม่ค่อยได้ แต่มั่นใจเถอะครับว่าแรกๆการเปลี่ยนแปลงทุกชนิด จะมีการต่อต้าน จะมีการทักท้วง แต่เมื่อผลสุดท้ายแล้วนะครับ ผู้ที่ได้ประโยชน์อย่างที่บอกก็คือประชาชนนั่นเอง ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มประชาชนชาวนา นะครับ ก็มีเหมือนกันในกระทู้ทางเว็บไซต์ทางโลกออนไลน์ต่างๆนะครับ ก็บอกว่าเขาเสียผลประโยชน์กันเพราะว่าชาวนามีที่มีนั่นมีนี่เนี่ยไม่ต้องเสียภาษีเพราะอ้างยากจน ยังมองผิดอยู่ นะครับเขาทำอาชีพอะไรเขาอาจจะเป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดา แต่คราวนี้ไม่ได้ในแง่ของการเป็นผู้ผลิตเนี่ยนะครับ ในโครงสร้างพื้นฐาน ของ เกษตรกรไทยนะครับ ไม่ได้เป็นโครงสร้างที่สมดุล กับ ระบบเศรษฐกิจ ดังนั้นทำให้เกิดการสมดุลได้ก็จำเป็นนะครับที่รัฐ จะต้องเข้ามาโอบอุ้ม จะต้องเข้ามาช่วยตรงนี้เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคเท่านั้นเอง โดยตัดพ่อค้าคนกลางออกไป สังเกตว่าโลกปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ กลุ่มของพ่อค้าคนกลางหรือกลุ่มที่จะเป็นตัวกระจายกลุ่ม logistic นะครับ แม้จะมีบทบาทเยอะก็จริงแต่บทบาทเปลี่ยนไปแล้ว จะไม่ได้เป็นผู้ควบคุม แต่ผู้ควบคุมที่แท้จริงคือผู้บริโภคนั่นเอง สังเกตได้จากโลกออนไลน์นะครับที่ มีการซื้อขาย โดยมีโลกออนไลน์นี่แหละครับ อินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ แล้วก็แหล่งค้าขายต่างๆ อย่างเช่น Amazon eBay นะครับหรือตลาด .com ในไทย แล้วก็มีอีกเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์เหมือนกันนะครับทั่วโลกที่เป็นสื่อกลางเป็นเสมือนพ่อค้าคนกลางในการที่จะจำหน่ายกระจายสินค้าจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรงโดยที่ตัดในเรื่องของพ่อค้าคนกลางไป อาจจะมีค่าธรรมเนียมบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่นั่นคือวัฏจักรที่มันสามารถดำรงอยู่ได้ แต่ถ้าในประเทศไทยทำแบบทั่วโลกนั้น กลุ่มคนที่อยู่ได้จริงๆ คือกลุ่มพ่อค้าคนกลาง กลุ่มผู้ที่เสียผลประโยชน์สุดๆ คือ ผู้บริโภค และกลุ่มผู้ที่ถูกกดดัน ถูกกดเอาไว้ในเรื่องของรายรับรายได้ นั่นก็คือกลุ่มผู้ผลิต ดังนั้นการที่รัฐบาลเข้ามาโอบอุ้ม เข้ามาแทรกแซง นะครับในภาษาที่เขาใช้กัน ในเรื่องของการจำนำข้าว เป็นการตัด ตรงนี้ไปมากกว่า ตรงนี้นะครับคือสิ่งสำคัญที่อยากให้พึงตระหนักไว้ว่าการจำนำข้าว นะครับ ทำให้ ชาวนาผู้ผลิต มีรายได้เพิ่มขึ้น เขาสามารถดำรงอยู่ได้ คุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็สามารถทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ดีขึ้นตามมานะครับ นี่คือ การจำนำข้าว อาจจะเป็นเพียงปลีกย่อยง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนเบื้องลึกผมเชื่อว่าในโลกออนไลน์มีข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้รับชมมากมายแล้ว The Present Face วันนี้นะครับ ต้องขอลาไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับผมพัฒนะมรกตสินธุ์ครับ สวัสดีครับ